ไปต่อกันนะคะที่จังหวัดภูเก็ตเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ จังหวัดภูเก็ตประชุมหารือกรณีการร้องเรียนทุกการก่อสร้างห้าง Global ขออภัยค่ะ Go Wholesale นะคะ พร้อมเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียร่วมชี้แจงข้อมูลข้อเท็จจริง เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาค่ะ นาวาอากาศเอกนพพรมีสวัสดิ์ผู้แทนรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานการประชุมกรณีการร้องเรียนร้องทุกข์จากการก่อสร้างห้างนะคะ Go Ho Go Wholesale นะคะ โดยมีผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดภูเก็ต ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ณ ห้องประชุมเทศบาลนครภูเก็ต ชั้น สาม โดยผลสรุปนะคะ จากการประชุมหารือแนวทางการแก้ไขปัญหา กรณีกลุ่มผู้จำหน่ายสินค้าในตลาดเกษตร ขอให้ตรวจสอบการขออนุญาตการก่อสร้าง การทำประชาพิจารณ์ การชะลอการก่อสร้าง รวมถึงการคัดค้านการก่อสร้างห้างดังกล่าว เนื่องจากมีลักษณะการจำหน่ายสินค้าประเภทเดียวกับสินค้าในตลาดเกษตร ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการในตลาดเกษตร
ซึ่งประเด็นของกลุ่มผู้ร้องนะคะก็มีข้อกังวลในเรื่องของผลกระทบต่อการค้าขาย เกิดการจราจรแออัดมากยิ่งขึ้นในพื้นที่ อยากจะให้เลือกสถานที่อื่นที่เหมาะสมในการก่อสร้างห้างในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต พื้นที่นอกชุมชนเมืองประเด็นของกลุ่มผู้แทนห้างโกโฮเซลนะคะชี้แจงว่าห้างเนี่ยสามารถสนับสนุนการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจ และอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของจังหวัด สร้างงานสร้างอาชีพ กระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่น การจ้างแรงงาน ประเด็นนี้นะคะชี้แจงของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการได้รับอนุญาตการก่อสร้างถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนประเด็นข้อคิดเห็นของภาคเอกชนนะคะซึ่งประกอบไปด้วยประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ตและประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดภูเก็ตและประเด็นข้อเสนอของผู้เข้าร่วมประชุม อย่างไรก็ตามค่ะในส่วนของจังหวัดภูเก็ตก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ประสานเพื่อสร้างความเข้าใจกับทุกฝ่ายและความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายตามอำนาจและหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดนั่นเองค่ะ